สั้นๆนะครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในรายการรัก ณ ถิ่นไทย พบกับผมกีตาร์อนุพงศ์ครับผู้ดำเนินรายการ วันนี้มาในบรรยากาศแบบคาวบอยนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่
ใส่ตัว
การเปิดงานและงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของทุ่งทานตะวันบานที่บ้านป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับสำหรับบรรยากาศภายในงานนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ โครงการทุ่งทานตะวันบานที่บ้านป่าซางครั้งนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นทุ่งทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่ อยู่ติดถนนสายเชียงคำพะเยา เขตตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนให้ชาวบ้าน และผู้นำชุมชน ตำบลป่าซาง อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เพาะปลูกต้นทานตะวัน โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร คอยแนะนำในการดูแล ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเมล็ดกันเลยทีเดียวครับ โครงการครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่จุดนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอดอกคำใต้ ซึ่งหากดอกทานตะวันโตเต็มที่ก็จะเกิดรายได้แก่ชาวบ้าน เพราะระหว่างที่ดอกทานตะวันบานก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ หลังจากดอกทานตะวันร่วงโรย ก็จะมีบริษัทมารับซื้อเมล็ดทานตะวัน เพื่อเอาไปสกัดเป็นน้ำมัน และรายได้จากการขายก็จะมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับเกษตรกรเจ้าของพื้นที่ตัวจริงนะครับ ที่เป็นผู้ที่ปลูกดอกทานตะวันขึ้นเองที่นี่ครับ ที่ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้กัน สวัสดีครับคุณลุงครับ ก่อนอื่นต้องถามคุณลุงครับว่ารู้สึกยังไงกับโครงการทุ่งทานตะวันบานที่บ้านป่าซางในครั้งนี้ครับ
ครับ ผมก็รู้สึกดีใจครับ ชาวบ้านทุกคนก็ดีใจ เพราะพื้นที่ของเรานี่ทำการเกษตรก็โดยเฉพาะก็ทำแต่ไร่ข้าวโพด และถั่วลิสง เป็นเกษตรกรที่หลัก ของหมู่บ้านเราพื้นที่เราก็มีน้อย พอดีท่านนายกอบจคุณวรวิทย์ บุรณศิริท่านก็มาส่งเสริมดู พวกชาวบ้านรู้สึกดีใจกันตื่นตัวกันรีบทำกันอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย
แล้วพื้นที่ของคุณลุงอยู่ตรงจุดไหนครับ
พื้นที่ของผมก็อยู่ที่หลังเขาตรงนี้นะครับ หลังเขาตรงที่บนป้ายนี่นะไปทางโน้นข้างบนนี่ ข้างบนนั้นมันจะเป็นเนินนะครับทางเป็นเรียบ แถบนี้ก็เป็นเขาอย่างที่เห็นนี่นะครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับเกษตรกรท่านนี้มากนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่ในการเพาะปลูกทุ่งทานตะวันตัวจริงขอบคุณครับคุณลุงครับ วันนี้ครับ 8 มกราคม 2557 มีการแถลงข่าวและการเปิดทุ่งทานตะวันเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้าชมความสวยงามของทุ่งทานตะวันสีเหลืองทองอารามของตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา
ท่านนะครับจากดอยสีแก้วมาเลยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางมา ร่วมปิดงาน
จังหวัดพะเยาท่านสุชาติกีฬาแปลงท่านประธานในพิธีครับผมวรวิทย์บุรณศิริครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาครับเนื่องในพิธีเปิดโครงการทุ่งทานตะวันของตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับและคณะนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับและเป็นประธานในพิธีเปิดรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาของเรานะครับได้เล็งเห็นถึงการส่งเสริมนะครับสถานที่แหล่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยานะครับของดอกคำใต้และของประเทศไทยนะครับโดยเน้นย้ำว่าเส้นนี้เราต้องยึดโยงถนนสายสำคัญ คือส่วนต่อของ R3A หรือ R3E นะครับเชื่อมสะพานข้ามแม่น้ำโขงเราจะต้องดักรถนะครับที่ต้องผ่านไปผ่านมาขึ้นภูชี้ฟ้าและเป็นถนนสายสำคัญอีกเส้นหนึ่งคือถนนสายเชียงใหม่หลวงพระบางซึ่งได้รับงบประมาณจากทางรัฐบาลโดยการนำของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งเสริมนะครับไปที่เมืองคอบนะครับ
วรวิทย์ บุญนาสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านนิมิตร วันชัยนนวงศ์ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพะเยาท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ ดอกคำใต้ ท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนชาวอำเภอดอกคำใต้พี่น้องชาวพะเยาที่รักทุกท่านครับ วันนี้นับเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญ อีกวันหนึ่งของจังหวัดพะเยาเราที่เราได้ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างไร่ให้เป็นพื้นที่ที่ สร้างคุณูปการคุณประโยชน์ต่างๆในหลายๆประการไม่ว่าเป็นเรื่องของ
แล้วตอนนี้นะครับ เพื่อเป็นการเสี่ยงทายครับ เพื่อเป็นการเสี่ยงทายว่า
สำหรับกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนอกจากจะได้สัมผัสความสวยงามของทุ่งทานตะวันแล้วนะครับ ยังได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมที่ทางอบจ.เขาจัดเตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้าชมทุ่งทานตะวัน ขับรถ ATV ลัดเลาะชมความสวยงามไปตามเนินเขา หรือใครอยากจะชิลสบายๆ มีคนขับรถให้ก็เลือกนั่งรถลากชมทุ่งทานตะวันกันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ท่านวรวิทย์ บุรณศิรินะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นนะครับ อยากจะให้ท่านนายกได้เล่าถึงที่มาของพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่จะเป็นทุ่งทานตะวันที่สวยงามก่อนครับ
ครับผมเดิมพื้นที่แห่งนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้ของเราเนี่ยก็ใช้เป็นพื้นที่ทำการหากินเป็นการเกษตรก็ส่วนใหญ่ในพื้นที่เนินเนี่ยก็จะนิยมปลูกข้าวโพด นะครับและตรงนี้ก็มีปลูกถั่วลิสงกับข้าวโพดนะครับก็เป็นพืชหลักพืชรอบ2ก็จะเป็นถั่วเขียวกับถั่วดำ ในพื้นที่เราเห็นประมาณ1,000 กว่าไร่ทิวเขาทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นพื้นที่ทำกินของพี่น้องเกษตรกรในช่วงของเป็นที่เนิน อีกส่วนหนึ่งเขาจะมีที่นาในการทำนาปลังที่เราเห็นข้างหน้ามีนาปีนาปลังก็จะมีน้ำอิงผ่าน นะครับและถนนเส้นสำคัญก็คือถนนสายส่วนต่อขยาย R3A ที่อยู่ข้างหน้าของเรานะครับซึ่งเป็นสายเลือดใหญ่ ที่เรามองว่าตรงนี้จะเป็นถนนเชียงใหม่หลวงพระบางก็ผ่านเส้นนี้ และเส้นนี้จะถูกขยายเป็น4เลน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถนนเส้นนี้ก็คือถนนสายดอกไม้ ของอำเภอดอกคำใต้ของเรานะครับก็เลยนำส่วนผสมต่างๆเนี่ยมาคิดนะครับแล้วก็เกิดโครงการตรงนี้ขึ้นมาว่าโครงการทุ่งทานตะวันนี่เราจะทำสไตล์ยังไงทุ่งทานตะวันของเราเราก็คิดในหลักการว่าเอาโคราชซึ่งเป็นคาวบอย นะครับเอาลพบุรีที่เป็นทานตะวันมาบวกกับอากาศที่เย็นสบายอย่างภาคเหนือของพะเยาของเรานะครับก็เป็น หมู่บ้านของเราก็คือป่าซางวิลเลจก็เป็นหมู่บ้านทานตะวันที่สไตล์คาวบอยนะครับนี่คือที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้แหละครับท่านครับ
ครับเราต้องการดึงนักท่องเที่ยวครับที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ขึ้นภูชี้ฟ้าได้ด้วยนะครับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลจะผ่านมากมายมันเราก็จะพยายามดึงรถให้แวะที่นี่ ปกติในอดีตเนี่ย อำเภอดอกคำใต้เรามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของดอกคำใต้เมืองคนงามเมืองอาหารดีเมืองคุณภาพดีนะครับแต่ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งผ่าน พอวิ่งผ่านเนี่ยเราก็เลยสามารถทำให้เราเสียโอกาสพอเสียโอกาสนี้เราคิดตรงนี้ขึ้นมาก็คือนักท่องเที่ยวสามารถจะแวะ พักรถเข้าห้องน้ำชิมกาแฟซึ่งเป็นกาแฟจากพะเยาของเราซึ่งมีคุณภาพนะครับมาชิมชามาขี่ม้าหรือมาสัมผัสบรรยากาศ แบบแนวคันทรีเป็นขี่ ATV นะครับลักษณะแบบนี้ครับต้องการให้พักรถแล้วมาจับจ่ายใช้สอยเรามีศูนย์โอท็อป ศูนย์โอท็อปนี้จังหวัดพะเยาอบจ.พะเยาเราเนี่ยจำหน่ายให้ฟรี คือไม่คิดค่าจำหน่ายเราให้สินค้าโอท็อปทั้งจังหวัดเรามาลงที่นี่แล้วจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับเป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นตลาดให้กับโอท็อปของจังหวัดพะเยาของเราครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านนายกเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันบานที่บ้านป่าซางสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมโครงการของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่8นะเริ่มเปิดให้บริการจนสิ้นสุดเลยประมาณน่าจะประมาณต้นเดือนมีนาคมนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของเราหรือพี่น้องที่จะผ่านไปเชียงรายขึ้นภูชีฟ้าหรือพี่น้องที่มาเที่ยวในจังหวัดพะเยานะครับแวะมาเที่ยวทุ่งทานตะวันแห่งนี้ซึ่งเป็นแห่งใหม่เป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่เปิดซิงเปิดป้ายแดงเลยนะครับเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในบรรยากาศแบบคาวบอยสนุกสนานครับจะมีการแสดงมีการต้อนรับนะครับมีหลายๆสิ่งอย่างให้หลายท่านประทับใจเราครับผมก็มาแวะนะครับอำเภอดอกคำใต้เราในอนาคตเราจะมีทุ่งดอกคำใต้มีการกางเต็นท์นอนนะครับมีกิจกรรมอีกหลากหลายนะครับที่เติมเข้ามาอีกครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาท่านวรวิทย์บุรณสิริมากนะครับขอบคุณครับท่านครับ
สวัสดีครับ
นักท่องเที่ยวถ้าหากมาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบคาวบอยดนตรีโฟล์กซองและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของจังหวัดพะเยาหรือใครอยากจะสัมผัสลมหนาวกันที่ทุ่งทานตะวันเขาก็มีจุดกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์กันแบบสบายอุราไปเลยละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปงนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ อยากจะให้ท่านเล่าถึงภาพรวมของการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาภายในปีนี้ด้วยครับท่านครับ
จังหวัดพะเยาของเราเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวอันประกอบด้วย เรื่องของธรรมชาตินะครับแล้วก็เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่งดงาม เรามีกวานพะเยาซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือที่เป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับนอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัดวารามที่เป็นสถานที่สำคัญที่เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวพะเยารวมทั้งพี่น้องในพื้นที่ภาคเหนือรวมทั้งนักท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งที่ทางจังหวัดพะเยาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาได้จัดสร้างขึ้นใหม่ล่าสุด ที่เรียกว่าทุ่งทานตะวัน ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ไม่ไกลนักจากตัวเมืองพะเยาระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรได้ทำการปลูก ทานตะวันประมาณ 1,000 ไร่ด้วยกันนะครับ ซึ่งทานตะวันนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นพืชพลังงานที่หนึ่งนะครับ รอบเวลาของการเพาะปลูกนั้นก็จะใช้เวลาไม่ยาวนานมากนัก ในช่วงที่ทานตะวันเติบโต ก็จะออกดอกที่สวยงาม ในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวในเชิงเกษตร รวมทั้งในบรรยากาศของท้องทุ่ง แล้วก็บรรยากาศของ แบบ คาวบอยนะครับบรรยากาศอย่างค่ำคืนนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของการเปิดงานทุ่งทานตะวันอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาจากนี้ไปความคึกคักจะเกิดขึ้นในบรรยากาศของการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยว จาก ทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับรวมทั้งท่านที่สนใจนะครับ หาโอกาสมาแวะเยี่ยมชมจังหวัดพะเยา แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศของทุ่งทานตะวันอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาแห่งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าซาง ท่านอินคำสมศรีนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ท่านคิดว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลป่าซางจะได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ครับการได้รับประโยชน์จากพื้นที่นี้คือสวนทุ่งตะวันอย่างนี้นะครับ ก็เกษตรกรก็จะมีประโยชน์ที่ว่าจะได้ผลผลิตจากทานตะวันขาย แล้วก็เอาไว้กินกันบ้างนะครับเอาไว้ขายครับไว้ขาย ครับเป็นพืชเศรษฐกิจครับทำส่งเสริมรายได้ให้กับครอบครัวของเกษตรกรอยู่ที่นี่
ครับผมแล้วก็ท่านอยากจะต่อยอดกิจกรรมนี้ไปสำหรับโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดขึ้นในครั้งนี้อย่างไรต่อไปครับ
ครับก็ต้อง ขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับฝ่ายส่งเสริมด้านอาชีพของเกษตรกร จะต่อยอดว่าจะปลูกครัวหรือจะปลูกพืชที่ด้านเศรษฐกิจ ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมอยู่ตลอดที่นี่
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในบรรยากาศของงาน Cowboy Night ครับ ด้านหลังนี้มีพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ บรรยากาศของการเปิดงานทุ่งทานตะวันบานที่บ้านป่าซางในวันนี้ เป็นไปอย่างคึกคักแล้วก็น่าสนใจมากครับ ตอนต่อไปคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันบานที่บ้านป่าซาง พร้อมกับกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายสำหรับตอนนี้ครับ ผมต้าอนุพงศ์ผู้ดำเนินรายการ ต้องขอนำรายการในช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ